นี่ครับ ตัวกล่อง repeater นะครับก็จะมีตัวสีขาวกับสีดำนะครับตัวนี้เป็นตัวที่บอกได้เลยว่าตอบโจทย์นะครับในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ แล้วก็มีความ แรงของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ รับได้สูงสุดอยู่ที่ 300/300 เมกะบิต per sec
Mr.Pk นะครับก่อนที่ท่านจะเข้าชมวิดีโอนะครับช่องของเรานะครับขอนำเสนอรายการทั้งหมดนะครับพร้อมเวลาออกอากาศนะครับให้ท่านทราบพอสังเกตดังนี้นะครับทั้งหมดจะมีอยู่ 5 รายการนะครับดังภาพเลยนะครับครับเหตุผลที่จะทำขึ้นเพื่อนะครับให้ท่านที่ติดตามรับชมช่องของผมอยู่นะครับจะได้ไม่สับสนเวลาดูวิดีโอนะครับในแต่ละคลิปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูแล้วถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดให้กำลังใจช่องของผมด้วยนะครับต่อไปไปดูวิดีโอกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการกระจายสัญญาณนะครับ ซึ่งนะครับเมื่อเรามีเราเตอร์แบบนี้แล้วนะครับ บางจุดนะครับ เมื่อเรากระจายสัญญาณจากเราเตอร์แล้วไม่ถึงสัญญาณเป็นการอับสัญญาณ เราต้องใช้ตัว repeater นะครับในการกระจายสัญญาณต่อ เพื่อจะให้เครือข่ายมันครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำนะครับ Wireless N Wi-Fi Repeater นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่บอกได้เลยว่าตอบโจทย์นะครับในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ แล้วก็มีความ แรงของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ รับได้สูงสุดอยู่ที่ 300/300 เมกะบิต per sec นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ ไม่มีเสานะ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูนะ ตัวนี้แบบไม่มีเสาครับ <coughs> เนี่ยแกะกล่องให้ดูเลย วันนี้จะไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ก็เลย ถือโอกาสรีวิวให้ท่านผู้ชมดูเลยแล้วกันเนี่ย นี่ครับ ตัวกล่อง repeater นะครับ ก็จะมีตัวสีขาวกับสีดำนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการอยากจะได้สีไหนนะครับ บางท่านก็จะได้เป็น two-tone แบบนี้นะครับ บางท่านก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับ บางท่านก็จะเป็นขาวล้วนอะไรประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ ภาพรวมของตัว repeater ตัวนี้กัน repeater ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่กระจายสัญญาณ หรือว่าตัวจับสัญญาณที่จากตัวเราเตอร์ หรือว่าจากตัวเราเตอร์อินเทอร์เน็ตบ้าน หรือว่าพูดง่ายๆว่าจากเราเตอร์หลักหรืออินเทอร์เน็ตหลักนะครับ มาปล่อยสัญญาณอีกจุดหนึ่ง อย่างเช่นบ้านผมเนี่ยนะครับ ผมปล่อยตัวหลักอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ แล้วจะมาปล่อยที่บ้านหลังนี้นะครับ บางทีการกระจายสัญญาณของมันอาจจะมีการ ผลักดันหรือว่าเป็นการกั้นจากผังผนังอะไรทุกอย่างนะครับ มันอาจจะออกมาไม่หมดนะครับ เราก็ใช้ repeater ตัวนี้นะครับ มาจับที่บ้านหลังนี้อีกตัวหนึ่ง นะครับ เพื่อจะให้การกระจายสัญญาณในบ้านหลังนี้นะครับ ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือในกรณีที่เราอยู่ข้างในบ้านนะครับ เราอยากได้อินเทอร์เน็ตที่มันกระจายขึ้นมาออกมาข้างนอก เราก็เอามาเสียบแถวแถวปลั๊กไฟแถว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 เนี้ยนะครับ ก็คือเราก็ใช้ในการ เขาเรียกว่าเป็นการช่วยกระจายสัญญาณให้มันครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับมีปุ่ม WPS นะครับก็คือเป็นการทวนสัญญาณหาแบบอัตโนมัตินะครับ <coughs> ลักษณะของตัว repeater ตัวนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนกับ ปลั๊กไฟนะครับ เหมือนกับปลั๊กไฟแล้วก็เสียบได้เลยนะครับ แล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ มันสามารถถอดแบบนี้ได้นะ โอเคนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เราสามารถถอดตัวนี้ออกได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เวลา <coughs> ที่เราจะเอาตัวนี้ออกก็คือเราต้องกดตัวนี้แล้วก็หมุนนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้จะมีล็อกของมันอยู่ นะครับ กดตรงนี้แล้วก็หมุนออกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือเราสามารถที่จะป้องกันนะครับ ไม่ให้มี การ <coughs> เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บอะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะถอดนี้ออกเก็บพร้อมในกล่องได้นะครับ อันนี้ก็คือมันมากับชุดมันนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างวิธีการทำงานของมันนะครับ วิธีการทำงานของมันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ เข้าไปที่ 192.168.10.1 นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่านะครับ ส่วนตัวด้านบนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรหัส ของตัวเครื่องนะครับ พร้อมกับตัว PIN เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับ หมายเลขป้องกันมันนะครับ ส่วนตัว ด้านล่างเนี่ยก็ จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนี้ แต่ว่า เราแค่จำได้แค่ว่า ในเรื่องของการเข้านะครับ default IP นะครับ 192.168.10.1 นะครับ ใช้ในการตั้งค่าเพื่อจะทำการเชื่อมต่อเป็นให้เป็น repeater เนี่ยนะครับ เชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์หลักนะครับ แล้วเอา สัญญาณจากเราเตอร์หลักมาเก็บที่ตรงนี้ แล้วปล่อยสัญญาณจากตัวนี้ต่อนะครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะออกไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ 3 ตัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานกันว่าวิธีการทำงานของไอตัวเครื่องนี้มันทำยังไงนะครับ หลายๆท่านถามผมมาบอกว่าเอ๊ะไอตัวพวกนี้นะครับ ตัวเล็กขนาดนี้นะครับ คุณภาพจะเป็นยังไง ผมบอกได้เลยว่าคุณภาพไม่ได้ต่างกันเลยกับไอตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าพวกนี้มันเป็นตัวเราเตอร์ แต่ตัวนี้เป็น repeater นะครับ repeater ก็คือตัวจับสัญญาณหลักมาปล่อยสัญญาณต่อนะครับเราเตอร์ก็คือ ใช้สัญญาณหลักนะครับจากสายคู่สายหรือซิมนะครับเพื่อจะทำการปล่อยสัญญาณออกมานะครับส่วนตัวนี้ก็คือจับสัญญาณแล้วก็ไปปล่อยต่อนั่นเองนะครับนี่ก็คือตัว อุปกรณ์นะครับที่จะเอาไว้ใช้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือเอาไว้ตอบโจทย์สำหรับท่านไหนที่อินเทอร์เน็ต กระจายไม่ครอบคลุมนะครับกระจายอินเทอร์เน็ตในบ้านนะครับกระจายไม่ครอบคลุมนะครับบางคนถามว่าเอ๊ะก็มันติดอินเทอร์เน็ตบ้าน ของ ค่าย จุดๆแล้วนะครับแล้วทำไมมันไม่ครอบคลุมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า บริบทนะครับอย่างเช่น คุณเก็บ ตัวเราเตอร์หลักไว้ในห้องแล้วปิดประตูหรือว่าเก็บไว้ใน ลึกลับอะไรเงี้ยสัญญาณมันไม่ออกมานะครับมันก็ไม่กระจายได้กระจายไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราเอามาติดแบบโล่งๆแบบเนี้ยนะครับด้านหน้าบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับการกระจายของมันหน้าบ้านนี้ก็คือจะสบายหลังบ้านก็อาจจะอับสัญญาณหน่อยนะครับเราก็ ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติหรือว่าขึ้นอยู่กับ บริบทในพื้นที่แล้วก็คุณสมบัติของเครื่องที่เราเลือกใช้ด้วยนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ กล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับก็ขอนำมาฝากทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับส่วนรายละเอียดนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ในเพจเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดให้พร้อมกับราคาพร้อมกับอะไรเลยนะครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิจนันทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.